เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตประกันรายได้ยางพารา ล่าสุดกยท.เคาะงวดสุดท้ายแล้วนะคะ ปิดฉากประกันรายได้ยางพารา สาม ปีรัฐควักแล้ว สามจุดสาม หมื่นล้าน ณกรผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย เคาะราคากลางวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมา รัฐไม่ต้องจ่ายจากราคาตลาดสูงกว่าราคาประกันน้ำยางสด ยางแผ่นดิบ ยางแผ่นรมควัน เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สามนะคะ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว ภาคบริการและกำลังซื้อของผู้บริโภคทั่วโลก ซึ่งยางพาราเป็นหนึ่งในสินค้าเกษตรสำคัญของไทย ได้รับผลกระทบส่งออกลดลงทั้งในแง่ปริมาณและมูลค่าในปี หกสาม ส่งผลราคายางพาราในประเทศตกต่ำก่อนกลับมาขยายตัวดีขึ้นในปี หกสี่ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ หลังจากเศรษฐกิจโลกกลับมาฟื้นตัวและราคายางในประเทศดีต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาถึงปัจจุบันและยังยืนอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะคะ โดยเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาราคาตลาดสูงกว่าราคาประกันรัฐไม่ต้องควักชดเชยส่วนต่าง และเวลานี้โครงการประกันรายได้สินค้า ห้า พืชเกษตรรวมทั้งยางพาราได้เข้าสู่ปีที่สาม ซึ่งเป็นโค้งท้ายภายใต้การบริหารของรัฐบาลชุดปัจจุบัน นายณกร ตรรกวิรพัทธ์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้อัปเดตว่าโครงการประกันรายได้ยางพาราเป็นหนึ่งในนโยบายประกันรายได้เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ครอบคลุมพืชเศรษฐกิจสำคัญ ห้า ชนิดนะคะ ซึ่งก็จะมีข้าวยางพาราปาล์มน้ำมันมันสำปะหลังและข้าวโพด รวมเกษตรกรได้รับผลประโยชน์กว่า เจ็ดจุดหกเก้า ล้านครัวเรือน ซึ่งโครงการประกันรายได้ถูกบรรจุให้เป็นหนึ่งใน สิบสอง นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยพรรคประชาธิปัตย์ขับเคลื่อนโดยนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นนโยบายที่มีความจำเป็นต้องดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อให้มีรายได้สม่ำเสมอในภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งนี้รัฐบาลได้จัดทำโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ หนึ่ง สอง และ สาม โดยเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ล่าสุดอยู่ในรอบที่ หก ของโครงการในปีที่ สาม โดยประกันรายได้ยางพารา สาม ชนิดนะคะ ได้แก่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม เป้าหมายก็เพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางมีรายได้ที่มั่นคง ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกร และช่วยเสริมสร้างเสถียรภาพราคายางของประเทศ